สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สอง ในหนังสือ The Richest Man in Babylon นะครับ อยู่กับผมปุ้ย Pariwat นะครับ ถ้าใครที่ฟัง อี พี ที่หนึ่งมาแล้ว ก็น่าจะพอจำได้นะครับว่า อาคัตเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในนครบาบิโลนนะครับ ในขณะนี้เนี่ยเพื่อนๆของเขานะครับกำลังรวมตัวกันมาเพื่อขอคำแนะนำ ว่าอาคัตที่เป็นเพื่อนเล่นในสมัยเด็กเติบโตมาด้วยกัน กินข้าวมาด้วยกัน ทำไมเขาถึงมีชีวิตที่แตกต่างจากเพื่อน นะครับ อาคัตก็กำลังเล่าให้เพื่อนฟังว่าในระหว่างที่เขาเติบโตขึ้นเป็นหนุ่ม เขาได้ไปเจอกับผู้เฒ่าอัลกามิสนะครับ ซึ่งผู้เฒ่าอัลกามิสเนี่ยก็ได้ฝากไว้นะครับว่า ทุกรายได้ทุกบาทที่หาได้ให้อาคัตเก็บเอาไว้อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะกลายเป็น ทาส ที่เราจะช่วยหาเงิน ให้อาคัตได้อีก ต่อไปต่อไปนี้ นะครับ ทีนี้ครับหลังจากผู้เฒ่าอากามิสได้พูดจบ ก็จากไปพร้อมกับแผ่นดินเหนียวจารึกครับแล้วหลังจากนั้นอาคัตก็ เอาสิ่งที่ผู้เฒ่าอากามิสพูด มาครุ่นคิดนะครับ อาคัตก็คิดว่ามันฟังดูมีเหตุผล อาคัตก็เลยตัดสินใจว่าจะลองทำดู ก็เลยทำการเก็บทองแดงหนึ่งเหรียญจากทุกๆสิบเหรียญที่เขาหามาได้ ถ้าเป็นเราในปัจจุบันสมมุติว่าเราอาจจะแบ่งอย่างนี้ครับ ถ้าเราเป็น พนักงานรายวันเป็นฟรีแลนซ์ทั่วๆไป ทุกๆ หนึ่งพัน บาทให้เราเก็บเงินเอาไว้หนึ่งร้อยบาทแบบนี้ก็ได้ ถ้าเกิดใครได้ค่าแรงวันละสามร้อยนะครับ เราก็อาจจะรอให้ครบสามวัน แล้วก็นะครับเป็นเงินเก้าร้อยบาทหลังจากนั้นก็เก็บไว้หนึ่งร้อยบาทก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป นะครับ อาคัตเริ่มสังเกตเห็นว่ามันมีความแตกต่างขึ้นเล็กน้อยจากการดำเนินชีวิต เมื่อก่อน ที่จะเริ่มต้นเก็บเงินทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ กับเดี๋ยวนี้ที่เริ่มต้นเก็บเงินทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ อาคัตพบว่ามันมีความแตกต่างอย่างมาก บ่อยครั้งครับอาคัตรู้สึกว่าถูกล่อตาล่อใจด้วยข้าวของต่างๆนะครับที่บรรดาพ่อค้าจากชาวเปอร์เซีย ขนใส่หลังอูฐมานำเสนอให้ อาคัตบอกว่า ตอนที่เขายังไม่มีเงินเก็บเลยแม้แต่บาทเดียว เขาไม่เคยอยากจะได้เสื้อผ้าอาภรณ์พวกนี้เลย แต่ วันที่เขาเริ่มมีเงินเก็บมีเงินออม เขาก็เริ่มที่อยากจะได้ของ แต่เขาก็ได้แต่อดทนไว้ทำตามที่ผู้เฒ่าอัลกามิสแนะนำหนึ่งปีผ่านไปนะครับผู้เฒ่าอัลกามิสก็กลับมาเจอกับอาคัตอีกรอบหนึ่ง ผู้เฒ่าด้วยความเอ็นดูก็จึงเอ่ยปากถามกับอาคัตว่าลูกเอ๋ย เจ้าจ่ายให้ตัวเองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของทั้งหมดที่เจ้าหามาได้ตลอดปีที่ผ่านมาหรือเปล่า อาคัตก็ตอบอย่างภาคภูมิใจใช่ครับข้าทำเช่นนั้น ผู้เฒ่าอากามิสยิ้มกว้างแล้วก็บอกว่าดีมากลูกชายแล้วเจ้าทำอย่างไรกับเงินก้อนนั้น อาคัตก็เลยตอบกลับไปว่าข้าได้มอบเงินออม สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ข้า ออมไว้ให้แก่พ่อค้าอัสมู ซึ่งเป็นช่างทำอิฐ อัสมูเนี่ยบอกข้าว่าเขาจะเดินทางข้ามแม่น้ำไปยังนครไทย เพื่อไปซื้ออัญมณีหายากของเมืองฟินิเซียมาให้ข้าเมื่อเขากลับมา เราก็จะเอาอัญมณีที่ว่านั้นไปขายในราคาสูงลิบลิ่ว แล้วก็แบ่งเงินกัน นะครับผู้เฒ่าอากามิสได้ยินแบบนั้นก็ส่ายหน้าแล้วก็พูดเบาๆกับอาคัตว่าคนเขาทุกคนต้องเรียนรู้ และเขาก็ยังถามต่อไปว่าเหตุใดเจ้าจึงไว้ใจช่างทำอิฐในเรื่องอัญมณี ถ้าเจ้าไปหาช่างทำขนมปังเพื่อซักถามเรื่องดาราศาสตร์หรือไม่ ปกติเนี่ยคุณไปหาช่างขนมปังแล้วคุยเรื่องดาราศาสตร์หรือไม่ไม่มีทาง เจ้าก็ต้องไปหานักดาราศาสตร์ถูกไหม ถ้าเกิดว่าเป็นเช่นนั้น ข้าขอบอกเลยว่าเงินออมทั้งหมดที่เจ้าออมมาได้สูญสลายไปซะแล้วเจ้าได้ถอนรากถอนโคนแห่งความเป็นมั่งคั่งของเจ้าออกแต่ไม่เป็นไรลูกเอ๋ยเจ้าจงปลูกต้นใหม่พยายามอีกครั้งคราวหน้าถ้าเจ้าอยากจะได้คำแนะนำเรื่องอัญมณีจงไปหาพ่อค้าอัญมณีถ้าเจ้าอยากจะได้ความรู้ความจริงเรื่องแกะจงไปหาคนเลี้ยงแกะคำแนะนำเป็นสิ่งที่ให้เปล่ากันได้แต่จงเลือกเฉพาะคำแนะนำที่คุ้มค่าและขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นจริงๆคำคำนี้ของผู้เฒ่าอัลกามิสเนี่ยมันเฉียบแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะบาดลึกพอสมควรนะครับหลังจากที่อาคัตได้พยายามออมเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็มองหาหนทางที่จะทำให้เงินตรงนี้มันไปงอกเงยเติบโตแต่สิ่งที่เขาทำเขาดันเอาเงินไปฝากไว้กับช่างทำอิฐ เพื่อให้ช่างทำอิฐไปซื้ออัญมณี ซึ่งแน่นอนว่าช่างทำอิฐย่อมเชี่ยวชาญเรื่องอิฐไม่ใช่เชี่ยวชาญเรื่องอัญมณี ด้วยเหตุนี้เอง ทำให้อาคัตสูญเสียเงินออมทั้งหมดที่ตัวเองมีไปเพราะว่าสุดท้าย อัสมูไปถูกพ่อค้าอัญมณีหลอกมาอีกทีหนึ่ง หลอกขายเศษแก้วที่ไม่มีค่าให้กับอัสมูทำให้อาคัตสูญเสียเงินออมไปทั้งหมด แล้วในครั้งนี้เองที่อาคัตก็เริ่มรู้ว่า การที่เราจะขอคำปรึกษาเราควรจะขอคำปรึกษาจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆเมื่อสิ้นสุดคำสอนของ ผู้เฒ่าอากามิส อาคัตก็เริ่มต้นเก็บเงินอีกครั้งหนึ่งใช้เวลาอีกหนึ่งปีเต็ม อีกสิบสองเดือนต่อมา อัลกามิสกลับมาอีกรอบหนึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วหรือครั้งที่สามแล้วที่เขาเจอกัน อัลกามิสก็เอ่ยปากถามอาคัตว่าลูกเอ๋ยเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง อาคัตก็ตอบว่าข้าจ่ายให้ตัวเองอย่างซื่อสัตย์อย่างน้อยเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ และข้าได้มอบเงินออมของข้าให้กับแอกก้าซึ่งเป็นช่างทำโล่เพื่อซื้อทองสำริด ทุกๆสี่เดือนเขาจ่ายเงินเป็นดอกเบี้ยคืนมาให้กับข้า เฒ่าอากามิสได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มกว้างแล้วก็บอกดีมากลูกเอ๋ยหลังจากที่เจ้าได้เงินคืนมาจากแอกก้าช่างทำโล่ เจ้าทำอย่างไรกับเงินนั้น อาคัตก็ตอบว่าข้าจัดเลี้ยงงานใหญ่ฉลองด้วยน้ำผึ้งและไวน์ชั้นดีกับขนมใส่เครื่องเทศและข้ายังซื้อเสื้อคลุมสี แดงยาวสดตัวหนึ่ง สักวันหนึ่งข้ากะว่าข้าจะซื้อลาหนุ่มเอาไว้ขี่สักตัวหนึ่ง อัลกามิสได้ยินดังนั้นก็หัวเราะว่า เจ้ากินลูกๆของเงินออมไปจนหมดแล้วเจ้าจะหวังให้มันทำงานได้อย่างไรเมื่อมันมีลูกหลานออกมาแต่เจ้ากลับกินมันไปซะทั้งหมด สิ่งที่เจ้าควรทำเจ้าต้องสร้างกองทัพทาสทองคำเป็นอย่างแรก หลังจากนั้นค่อยจัดงานเลี้ยงใหญ่โตดังที่ปรารถนาโดยไม่ต้องเสียใจ สิ่งนี้ผู้เฒ่าอากามิสบอกว่าอาคัตทำถูกต้องแล้ว ในการออมเงินและจ่ายเงินให้กับตัวเองอย่างน้อยเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครบหนึ่งปีอาคัตจะเอาเงินที่ว่านี้ไปปล่อยกู้ให้กับช่างทำโล่ซึ่งช่างทำโล่ต้องใช้ทองเป็นวัตถุดิบแน่นอนว่า แอกก้าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโล่ทองอย่างไม่ต้องสงสัย และต่อให้แอกก้าไม่สามารถจะขายโล่ทองได้ทองคำก็ยังคงมีคุณค่า อาคัตลงทุนได้อย่างถูกต้อง แต่สิ่งที่อาคัตทำไม่ถูกต้องนั่นก็คืออาคัตเอาผลตอบแทนที่ได้ จากการที่แอกก้าแบ่งเงินมาให้มาใช้สุรุ่ยสุร่ายโดยไม่จำเป็นอย่างที่ผู้เฒ่าอัลกามิสบอกว่า เจ้ากินลูกหลานมันไปหมด นะครับมันก็เหมือนกับว่าเราได้ปันผลเราได้ดอกเบี้ยนะครับไอ้ปันผลหรือดอกเบี้ยที่มันเป็นเงินเล็กน้อยนั้นคือลูกหลานของมัน ถ้าเราเอาปันผลนั้นไปใช้จนหมดมันก็ไม่สามารถที่จะหาเงินให้เราได้อีกต่อไป สิ่งที่ผู้เฒ่าอาคัตบอกอ่าโทษทีครับสิ่งที่ผู้เฒ่าอัลกามิสบอกก็คือต้องสร้างกองทัพทองคำให้มันหาเงินกับเราให้มากพอเสียก่อนหลังจากนั้นเราจึงจะสามารถจัดเลี้ยงหรือบริโภคตามที่เราต้องการได้ อากามิสพูดจบหลังจากนั้นก็หายไป เป็นเวลากว่าสองปีที่อาคัตไม่ได้พบกับอัลกามิสอีกเลย เมื่อเขากลับมาอีกครั้งใบหน้าของผู้เฒ่าก็เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น หน้าตาก็ห้อยย้อยด้วยความชรา อัลกามิสก็เอ่ยปากถามอาคัตว่าเจ้าได้พบกับความมั่งคั่งดังที่เจ้าใฝ่ฝันไว้แล้วหรือยัง อาคัตหนุ่มก็ตอบว่าข้ายังไม่ได้ทั้งหมดที่ข้าปรารถนาแต่ก็มีบ้างมันช่วยทำเงินให้ข้าลูกๆของมัน ยังทำงาน ให้ข้าเพิ่มมากขึ้นไปอีกทีนี้ครับอาคัตรู้แล้วว่าเอาเงินออมไปลงทุนเมื่อลงทุนได้ผลตอบแทนเอาผลตอบแทนนั้นไปลงทุนต่อมันจึงสร้างกระแสเงินสดให้กับอาคัตได้มากมาย อาคัต ชายชายแก่นะครับอัลกามิสก็ เรียกอาคัตว่าเจ้าเรียนรู้ได้ดีมากทีแรกเจ้าเรียนรู้ที่จะดำรงชีวิตด้วยการจ่ายให้น้อยกว่าที่หามาต่อมาเจ้าเรียนรู้ที่จะขอคำแนะนำจากคนที่มีประสบการณ์และสุดท้ายเจ้าเรียนรู้ที่จะใช้ทองคำทำงานให้กับเจ้า เจ้าสอนตัวเองให้รู้จักหาเงินเก็บออมและรู้จักใช้ดังนั้นเจ้าจึงมีความสามารถมากพอที่จะรับผิดชอบงานบางอย่างต่อจากข้าได้ อาคัตเอ๋ยเจ้าเป็นคนที่ข้ามองมาสี่ปี ดังนั้น ดอกผลของข้ามีมากมายจนเกินกำลังที่ข้าจะดูแลไหวถ้าเจ้ายอมเดินทางไปดูแลที่ดินของข้าข้าจะให้เจ้าเป็นหุ้นส่วนและจะให้เจ้าได้มีส่วนในทรัพย์สินของข้าด้วย อาคัตได้ยินดังนั้นก็เลยตอบตกลงว่ายินดีเลยท่านผู้เฒ่า ข้ามีความทะเยอทะยานและข้าปฏิบัติตามกฎสามข้อแห่งความมั่งคั่งได้ดีข้าจึงทำให้ทรัพย์สินของข้าเติบโตขึ้นได้และแน่นอนว่า ด้วยกฎสามข้อนี้ อาคัตก็สามารถทำให้ทรัพย์สินของผู้เฒ่าอัลกามิสเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลและสุดท้ายเมื่อดวงวิญญาณของผู้เฒ่าอัลกามิสจากโลกนี้ไป อาคัตก็ได้เงินส่วนแบ่ง มาจากผู้เฒ่าอัลกามิสอย่างที่ได้ตกลงกันไว้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย สิ้นสุดเรื่องราวต่างๆอาคัตก็จบเรื่องเล่าของตัวเองในวัยหนุ่ม ให้สหายฟังแต่เพียงเท่านี้ สหายคนหนึ่งที่นั่งฟังอยู่เนิ่นนาน ก็ยกมือแล้วก็บอกว่าท่านนี่โชคดีจริงๆที่อัลกามิสแต่งตั้งท่านเป็นทายาท อ่าเพื่อนๆก็ยังมองว่าอาคัตก็แค่คนโชคดีคนหนึ่ง ใครก็ตามที่มหาเศรษฐีแต่งตั้งให้เป็นทายาทเขาก็ต้องได้มรดกอยู่แล้ว อาคัตจะตอบกลับไปว่าข้าโชคดีตรงที่ข้าปรารถนาที่จะมั่งคั่ง ก่อนที่ข้าจะพบเขาเป็นครั้งแรก ข้ามิได้พิสูจน์หรือให้เห็นถึงความแน่วแน่ในเป้าหมายของข้า ไม่ใช่ข้าหรอกหรือที่เก็บออมหนึ่งในสิบของเงินทั้งหมดที่ข้าหามาได้ตลอดระยะเวลาสี่ปี ไม่ใช่ข้าหรอกหรือที่แสดงออกให้เขาได้เห็นว่าข้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจมากแค่ไหน และท่านคิดว่าผู้เฒ่าอัลกามิสจะแต่งตั้งใครก็ได้เป็นทายาทของเขาอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่เลยข้าไม่ใช่โชคดีแต่ว่าข้าเป็นคนที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ท่านกำลังจะบอกว่าชาวประมงที่ศึกษาความเป็นอยู่ของปลาอยู่นานหลายปีจนเขาสามารถเหวี่ยงแหจับพวกมันได้ เขาคือคนโชคดีเหรอ อ่าคำพูดนี้ถือเป็นคำพูดที่ โดนใจผมอีกแล้วนะครับอาคัตกำลังบอกว่าชาวประมงซึ่งฝึกวิธีการจับปลามานานนับสิบปี วันนี้ต่อให้มีลมแรงคลื่นเยอะนะครับบรรยากาศไม่เป็นใจเขาก็ยังสามารถที่จะจับปลาได้อยู่ดีคนเหล่านี้ไม่ใช่คนโชคดีแต่เป็นคนที่เขามีความมุมานะและพยายาม โอกาสคือเทพธิดา ที่ไม่ยอมเสียเวลาให้กับคนที่ไม่รู้จักเตรียมพร้อมถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นคนโชคดีคุณแค่ต้องทำมันให้ได้มากพอแล้วโชคดีจะเข้ามาหาตัว เหมือนอย่างที่ผมเคยทำมาตลอดนะครับผมก็ศึกษาวิธีการทำธุรกิจออนไลน์ของตัวเองมาเรื่อยๆล้มลุกคลุกคลานลงทุนผิดพลาดมาก็นับไม่ถ้วนจนกระทั่งวันหนึ่งเทพธิดาแห่งโชคก็เข้าข้าง ด้วยประสบการณ์ต่างๆที่ผมมีทำให้ผมเลือกที่จะซื้อและลงทุนได้อย่างตรงจุดนั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงประสบความสำเร็จในวัยเท่านี้ซึ่งบอกก่อนนะครับ ผมอายุสามสิบห้า ไม่ได้ประสบความสำเร็จรวดเร็ว นะครับบางคนอายุมากกว่าผมก็บอกว่าสามสิบห้าก็รวยเร็วมากแล้วนะครับในขณะที่คนอายุยี่สิบกว่าที่ร่ำรวยก็มีอยู่มากดังนั้นในมุมของผมผมไม่ได้ประสบความสำเร็จรวดเร็วแต่เพราะว่าผมมีความปรารถนาและมีความพยายามและความพยายามที่ว่านั้นนะครับคือความพยายามในการหาความรู้และหาเงิน วันหนึ่งผมจึงได้พบกับโอกาส และเหมือนกับว่าผมนั้นโชคดีนะครับที่ ที่โอกาสมันมาเหมาะเจาะและผมก็คว้ามันเข้ามาได้จริงๆ สหายคนหนึ่งของอาคัตก็บอกว่ายังดีนะในตอนที่ท่านขาดทุนจากการลงทุนในครั้งแรกท่านยังมีกำลังใจเข้มแข็งที่จะเดินหน้าต่อไปอาคัตได้ยินสหายพูดดังนั้น ก็พูดด้วยเสียงดังขึ้นมาว่ากำลังใจหรือ เหลวไหลสิ้นดีท่านคิดว่ากำลังใจทำให้คนเราเนี่ยมีเรี่ยวแรงมากพอที่จะทำงานหรือยังไงท่านจะแบกสัมภาระขึ้นไปไว้บนหลังอูฐที่ท่านแบกไม่ไหวถ้าท่านมีกำลังใจท่านจะแบกมันได้หรือยังไง หรือท่านจะลากเกวียนที่วัวลากไม่ได้ด้วยกำลังใจที่ท่านมีอย่างนั้นเหรอ ไม่จริงหรอกกำลังใจเป็นเพียงจุดประสงค์อันแน่วแน่ในการทำสิ่งที่ท่านกำหนดกับตัวเองให้สำเร็จ ข้าอาคัตถ้ากำหนดว่าตัวเองจะต้องทำงานให้เสร็จชิ้นหนึ่งไม่ว่างานนั้นจะเล็กแค่ไหนข้าจะต้องทำมันจนสำเร็จ ไม่ใช่เพราะว่าข้ามั่นใจ แต่เพราะว่าในหนึ่งร้อยวันที่ข้าเดินข้ามสะพานเข้าเมืองข้าจะเก็บก้อนกรวดจากถนนโยนลงลำธารวันละก้อน อันนี้เป็นนิทานที่อาคัตเล่าให้ฟังเขาบอกว่าในตอนที่เขาเดินสะพาน นะครับกลับเข้าเมืองมาเขาจะก้มเก็บหินหนึ่งก้อนแล้วโยนลงไปในแม่น้ำแล้วเขาก็รักษาสัจจะทำตามที่พูดจริงๆในวันใดวันหนึ่งถ้าข้าลืมโยนก้อนกรวด ข้าจะไม่บอกตัวเองหรอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ข้าจะโยนก้อนกรวดลงไปสองก้อนแทน ก็เพราะว่าวันนี้ลืมไง วันพรุ่งนี้ก็โยนลงไปเลยสองก้อนอาคัตไม่ทำอย่างนั้นอาคัตจะย้อนกลับไปทำทันทีที่เขาคิดขึ้นมาได้ว่าเขาลืมโยนก้อนกรวดลงในแม่น้ำหรือแม้ในกระทั่งวันที่ยี่สิบข้าจะไม่บอกตัวเองเป็นอันขาดว่าอาคัตแบบนี้มันไร้ประโยชน์สิ้นดีมีความหมายอะไรที่ท่านจะโยนก้อนกรวดวันละก้อนทุกวันโยนมันทีละกำมือก็สิ้นเรื่องไม่ข้าจะไม่มีวันทำแบบนั้นถ้าข้ากำหนดงานชิ้นหนึ่งให้ตัวเองข้าต้องทำมันจนสำเร็จด้วยเหตุนี้ข้าจึงระมัดระวังที่จะไม่เริ่มต้นด้วยงานที่ยากจนไม่อาจจะปฏิบัติได้ เพราะสุดท้ายข้าชอบไปอย่างช้าๆและสบายๆสิ่งที่อาคัตกำลังพูดให้เพื่อนๆของเขาฟังนั่นก็คือหลักการคิดที่แยบคาย นะครับอาคัตกำลังจะเปรียบเทียบงานที่เราทำ นะครับเสมือนกับการโยนหินก้อนหนึ่งลงแม่น้ำมันก็เหมือนจะไม่ยากอะไรนะครับสมมติว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะอ่านหนังสือให้ได้วันละสิบหน้าเราก็ต้องทำอย่างนั้นต่อให้วันนี้เรายุ่งและเราลืมทันทีที่นึกขึ้นมาได้ต้องรีบกลับมาทำไม่ใช่ผลัดวันประกันพรุ่ง อาคัตจะไม่ตั้งเป้าว่า ผมจะอ่านหนังสือวันละหนึ่งเล่มเพราะอาคัตมองว่ามันยากจนเกินไปการที่เราต้องเสียเวลานะครับในแต่ละวันมาอ่านหนังสือวันละหนึ่งเล่ม อาจจะเป็นเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้เรื่องนี้สำคัญมากมันก็สอดคล้องกับในปัจจุบันนั่นแหละครับใครก็ตามที่นะครับตั้งเป้าหมายเอาไว้ไกลและสูงจนเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้เราไม่สามารถที่จะทำได้เลยเมื่อไม่สามารถที่จะทำได้เลยมันจึงเป็นงานที่ยากลำบากเมื่อมันยากลำบากมันก็จะขาดซึ่งกำลังใจและขาดซึ่งความต่อเนื่องเมื่อมันขาดซึ่งกำลังใจและความต่อเนื่อง มันจึงไม่สำเร็จดังนั้นครับสิ่งที่อาคัตพยายามจะสอนสหายของเขานั่นก็คือการทยอยตั้งเป้าหมายง่ายๆเอาให้มันง่ายเปรียบพอกับการที่เราหยิบก้อนหินหนึ่งก้อนลงในแม่น้ำนะครับถ้าวันนี้เราจะเริ่มต้นทำงานออมเงินวันละร้อยบาทหรือออมเงินสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทมันก็ยังคงมีความเป็นไปได้บางคนได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับเก็บออมเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้มากจนเกินไปแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่เราเก็บออม ห้าพัน บาททำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่นานสิ่งที่เราเจอไม่ใช่ความสำเร็จครับแต่กลับจะเป็นเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มันทำให้ชีวิตเรานั้นยากลำบากอย่าลืมนะครับเรากำลังทำงานเพื่ออนาคตก็จริงแต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าปัจจุบัน ก็คือชีวิตเช่นเดียวกัน เราคาดหวังชีวิตในอนาคตที่สุขสบายแต่เราลืมไปหรือเปล่าว่า ปัจจุบันก็คือชีวิตเช่นเดียวกันถ้ามีเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วเราใช้แนวคิดแบบอาคัตเราจะเก็บออมเงินเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และเอาเงินที่เหลือกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนั้นไปใช้ในการดำรงชีวิตมันก็เปรียบเสมือนการเก็บหินก้อนหนึ่งแล้วโยนในแม่น้ำมันไม่ใช่เรื่องยากมันไม่ใช่ความท้าทายเลยด้วยซ้ำบางเดือนที่เราลืมเราก็ต้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเก็บเอาไว้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวันอ่าต่อเดือน ปีหนึ่งก็ หนึ่งหมื่น อ่าประมาณ หนึ่งหมื่น กับอีก อ่า หกเจ็ดพัน บาทประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทโดยประมาณนะครับมันก็เป็นเงินที่ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับและเมื่อเขาเอา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทไปลงทุนต่อไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้หรือลงทุนในหุ้นสักตัวหนึ่งนะครับมันก็เหมือนกับการที่อาคัตเอาเงินไปฝากให้กับแอคก้าช่างทำโล่ทองนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มได้ดอกเริ่มได้ผลกลับคืนมานั่นเองนะครับ บางคนรู้สึกว่า เก็บเดือนปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมันจะไปรวยอะไรเราอย่าลืมนะครับชีวิตของคนเราเงินเดือนน่ะมันเพิ่มทุกปี เงินเดือนเราเพิ่มทุกปียิ่งเรามีความสามารถนะครับในการทำงานมีความสามารถที่จะหาเงิน รายได้ที่เข้ามามันจะเพิ่มขึ้นทุกๆปีลองดูก็ได้ครับตอนสมัยทำงาน ตอนแรกอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สตาร์ท หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่พออายุประมาณ สามสิบ เงินมันก็เป็น สองหมื่น สามหมื่น บาท ไอ้ สองหมื่น สามหมื่น บาทเมื่อเราเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมก็คือ สามพัน บาทนะครับเงินจำนวนนี้เนี่ยมันมากกว่าเดิมตั้งสองเท่าแสดงว่าในปีปีนั้นนะครับ อ่าเราเก็บไปเดือนละ หนึ่งหมื่น อ่ะปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทใช่ไหมคูณไปสี่ปีก็เป็นเงินราวๆ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับแล้วในปีที่ตอนเราอายุสามสิบนะครับเราก็เก็บไว้เดือนละ สามพัน คูณสิบสองเป็น สามหมื่นหกพัน บาทรวมกับเงินที่เราเก็บไว้ตอนแรกเงินเก็บเราทะลุแสนบาทแล้วในระยะเวลาห้าปี นะครับเงินแสนบาทเนี่ยถ้าว่ากันตามตรง เราเอาไปลงทุนทำธุรกิจได้เลย เราเอาไปลงทุนซื้อของมาขายได้ทันทีเราเอาเงินไปลงทุนนะครับในตลาดหลักทรัพย์สมมติว่าได้ผลตอบแทนระดับ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เงินต่อปีที่เราได้มาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเกือบเกือบหมื่นบาทเกือบเกือบหมื่นบาทเนี่ยเรามีเงินใช้อย่างน้อยเดือนละพันบาท เห็นไหมครับถ้าเราไม่เอาเงินมาใช้เราก็ลงทุนต่อไปเห็นไหมฮะจากเงินแสนก็จะกลายรวมดอกเบี้ยก็จะกลายเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รวมกับเงินเก็บของเรานะอีกเดือนละอีกปีละ สามหมื่น นะครับเก็บลงไปเก็บลงไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็น สองแสน เดี๋ยวมันจะกลายเป็น ห้าแสน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นล้านหนึ่งในระยะเวลาไม่ถึงสิบปีนี่คือหลักการ แนวคิดของอาคัตพ่อค้าผู้ชายผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลน นะครับอาคัตยังบอกอีกว่า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องของความโชคดีทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตอนที่เขายังไม่มีอะไรนะครับโอกาสต่างๆที่เขาทำขึ้นมาได้มันเป็นเพราะว่าเขามีเป้าหมายมีความมานะพยายามจนกระทั่งผู้เฒ่าอัลกามิสเห็นถึงคุณค่าของเขาเมื่อนั้นมันนำไปสู่รายได้ที่มากขึ้นและมหาศาล วันหนึ่งครับในตอนที่เราเริ่มต้นทำงานตอนอายุ ยี่สิบห้า ในวันหนึ่งตอนที่เราอายุ สามสิบห้า นั่นก็คือผ่านไป สิบ ปีเงินเดือนของเราอาจจะทะลุ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนคือ ห้าพัน คูณ สิบสอง คือ หกหมื่น เห็นไหมครับว่าเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับการหยิบก้อนหินหนึ่งก้อนโยนลงไปในแม่น้ำเราก็จะมีเงินออมมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแต่ออมอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องเอาไปลงทุนให้ถูกที่ถูกทางซะด้วยมิเช่นนั้นแล้วเงินออมที่เราอุตส่าห์เก็บออมนะครับมาตลอดสิบปีจะสลายไปหมดนะครับแล้วเดี๋ยวอาคัตตอนหลังๆจะเล่าให้ฟังว่าเขามีวิธีการลงทุนอย่างไรหวังว่า อี พี นี้จะเริ่มจุดประกายนะครับให้กับคนที่เพิ่งจะเริ่มต้นไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือเริ่มต้นมีเงินเดือน ให้มีนิสัยเก็บออมครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเป็นพนักงานรายวันคุณจะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันก็ย่อมได้ ถ้าเกิดว่าคุณรายได้รายวันน้อยเหลือเกิน เราก็อาจจะรอให้เงินมันครบ หนึ่งพัน บาทและเก็บ หนึ่งร้อย บาท ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับใครที่มีเงินเดือนเมื่อได้รับเงินเดือนแล้วก็หัก สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยจะเป็นกระปุกออมสินจะเป็นในซองหรือจะเป็นในอีกบัญชีหนึ่งก็ย่อมได้นะครับฝึกนิสัย เก็บออมให้ได้อย่างอาคัตเศรษฐีชาวบาบิโลนแล้วชีวิตของเราจะเริ่มต้นอย่างสวยงามและสุดท้ายเทพีแห่งโชคจะเข้าข้างเรา นี่เป็น อี พี ที่สองนะครับก็จะจบเพียงเท่านี้ตอนนี้อาคัตก็ได้เล่านะครับชีวิตของตัวเองในวัยเด็กตอนที่กำลังเติบโตจนกระทั่งร่ำรวยตอนนี้เพื่อนๆของเขาเริ่มที่จะเห็นตามเริ่มที่จะเห็นพ้องว่าอาคัตรวยขึ้นมาได้นั้นไม่ได้มาจากการทำแบบฟลุกๆหรือไม่ได้มาจากมรดกแต่มันมาจากความสามารถจริงๆจังๆของเขานั่นเอง อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าอาคัตทำเงินออมที่ตัวเองมีมั่งคั่งเติบโตร่ำรวยมากขึ้นได้อย่างไรครับติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ